ชุมชนคุณธรรม ก้าวนำสู่ความพอเพียง สร้างสิ่งดีๆอย่าให้มีความเสี่ยง พวกเราพร้อมเพรียงด้วยจิตอาสา
ผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านชวนลูกชวนหลานพัฒนา
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีที่เคารพนะครับ เอาวันนี้ถนนสายวัฒนธรรม วัดบ้านนาดี เห็นนักเรียน ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ถึงมัธยมนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ไม่ทราบว่าท่าน มีโครงการมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องถนนวัฒนธรรม ตามที่ทางรัฐบาลเขาทำ เอ็ม โอ ยู ท่านมีความเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ครับขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านประธาน สภาวัฒนธรรมอำเภออำเภอม่วงสามสิบนะครับท่านท่านดรพันธ์ชมบูศรีนะครับ สำหรับผมนะครับนายธีรชัยโสมเกตรินนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญนะครับในนามตัวแทนของคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและก็นักเรียน ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาส มาร่วมงานสายวัฒนธรรมในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวันนี้นะครับเป็นงานของชุมชนเรานะครับโรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญนะครับมีนโยบายว่าโรงเรียนน่าอยู่ครูดีนักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจนะครับและกิจกรรมนี้ก็สอดคล้องกับแนวของโรงเรียนคือโรงเรียนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำและก็โรงเรียนคุณธรรมนะครับเราก็ต้องการที่จะให้นักเรียนนะครับเป็นคนเก่งคนดีนะครับแล้วก็มีความสุขในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็เลยนำนักเรียนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ โดยการประชุมวางแผนปรึกษาหารือให้คณะครูนักเรียนเข้ามาร่วมประมาณ จำนวนนักเรียนประมาณเกือบสองร้อยคนนะครับก็ทยอยกลับไปแล้วแล้วก็ครูจำนวนยี่สิบคนนะครับครับผม
ครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในถนนสายวัฒนธรรม อยากจะให้มี มัคคุเทศก์น้อยหรือมัคคทายกน้อยให้เกิดขึ้นที่นี่ หากมีกิจกรรมในตำบลของเราท่านพอที่จะเอาเยาวชนของเรานี่ไปเป็นมัคคทายกในการนำสวดมนต์ไหว้พระในกิจกรรมได้ไหมครับท่าน
ครับขอบพระคุณมากครับด้วยด้วยความยินดีนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ชั้นนำนะครับและก็โรงเรียนคุณธรรมสามดาวนะครับซึ่งผ่านการประเมินมาเรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็เราก็จะดำเนินการสานต่อนะครับเพื่อให้ ต่อยอดนะครับสำหรับโครงการนี้เป็นไปได้อย่างมี ประสิทธิภาพต่อไปครับผม
กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับไม่ทราบว่าทางโรงเรียนมีส่วนในการมาพัฒนาก่อนที่จะดำเนินการหรือเปล่าครับท่าน
ในส่วนของเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญนะครับเรามีโครงการพัฒนา บ้านวัดโรงเรียนนะครับโดยนำนักเรียน ที่เป็นจิตอาสานะครับมาร่วมพัฒนาวัดพัฒนาบ้านนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญต่างๆนะครับหรือเช่นในวันนี้นะครับก็นำนักเรียน มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล และก็เสริม สืบสานวัฒนธรรมนะครับกับโครงการนี้ครับผม
ครับ ครับพี่น้องครับก็อยากจะฝากถึง หมู่บ้านที่จะจัดโครงการถนนสายวัฒนธรรมนะครับโครงการนี้เป็นการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับระหว่างวัดบ้านโรงเรียนและราชการที่ต้องมาช่วยกันก็ต้องชื่นชมท่านผู้อำนวยการนะครับที่ได้นำโครงการลักษณะอย่างนี้ต่อยอดไปถึงเยาวชนโครงการต่างๆที่ทางรัฐบาลดำเนินการมานั้นจะต้องครบอยู่สามส่วนก็คือหนึ่งเยาวชนสองวัยทำงานและก็สามผู้สูงอายุซึ่งเด็กเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ต่อยอด วัฒนธรรมของ พวกเราสืบสานต่อไปขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการครับขอบคุณนักเรียนทุกคนครับพนมมือหน่อยครับ
ครับผมครับครับ
ครับ